ผมเหลือบสีทองของหญิงสาว ฟูกระจายเล่นลมพลิ้วลุ่ยล่าย เพิ่มความมีเสน่ห์ให้แก่ตนเอง จึงตกเป็นเป้าสายตาของผู้ที่มาพักผ่อนบนลานพระพัดบพิตร แทบเป็นจุดเดียวกัน ความสวยของผู้หญิงเป็นเป้าสายตาชาวบ้านเสมอ ชวนพิศชวนมองของทุกคนทุกวัย ผู้ที่คลอคู่พลอยภาคภูมิใจไปด้วย บูชิตไม่ตอบคำแนะนำของหญิงสาว เขากลับบอกว่า คนมองเจ้าหญิงกันใหญ่แล้ว คงไม่เคยเห็นคนสวย อุสาเทวีรู้ว่าเขาไขสือ จึงย้อนเอาว่า คงไม่เคยเห็นใครรูปหล่อมาเดินแถวนี้มากกว่า อาจจะนึกว่าเป็นพระเอกหนังก็ได้นะคะท่านสารวัตร คำว่าท่านสารวัตร ทำให้เขานึกถึงหลอยเอกกาสี นายทหารเขมรคนนั้นขึ้นมาได้ กาสีเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ระหว่างคนเหล่านี้ยังไงมั่ง โดยเฉพาะเจ้าหญิงอุสาเทวี และกาสีรู้ได้ยังไงว่าเขาเป็นถึงท่านสารวัตร อยากจะเอ่ยปากถามเท่าๆกับที่อยากจะถาม ว่าทำไม ลบเหลาให้เขาเลิกยุ่งเกี่ยวกับนายเลือดกับนายใหม่ แต่คิดว่าไม่มีประโยชน์ อุสาเทวีจะไม่ตอบคำถาม จะหาทางหลีกเลี่ยงอย่างที่เคยทำมาแล้ว ทำเป็นไม่สนใจเสียบ้างจะดีกว่า เพราะกาสีรู้เรื่องว่าเขาเป็นใคร มาจากไหน จากใครไม่ได้นอกจากอุสาเทวี และอุสาเทวีรู้ว่าเขาเป็นใคร จากนายใหม่ หรือนายเลือด คนหนึ่งคนใดอย่างไม่มีปัญหา ปัญหามันอยู่ที่ว่า อุสาเทวีเดือดร้อนทำไม เดินพลางคิดพลางจนรอบองค์พระ มาหยุดใต้ร่มไม้ด้านตะวันออก ซึ่งมีเงาขององค์พระทอดทาบมาทับเงาไม้ด้วย อากาศโปร่งโล่งใสและร่มเย็น เสียงสวนเสเฮฮาของหนุ่มสาววัยคะนอง ดังกลบเสียงอื่น บูชิตหย่อนกายลงนั่งกับผืนหญ้า ทอดสายตาไปเบื้องตะวันออก จับอยู่ที่ยอดไม้ตัดกระท้องฝาสีคราม เชื้อเชิญให้หญิงสาวนั่งโดยไม่มองหน้า หญิงสาวนั่งลงโดยไม่มีพิธีรีตรอง เย็นๆค่อยกลับ เจ้าหญิงไม่มีงานอะไรจำเป็นตอนนี้ใช่ไหมครับ บูชิตถาม ตายังจับอยู่ที่เดิม มีนัดตอนค่ำค่ะ เขาจะมาซื้อทาน กี่โมงครับ 4-5 โมงค่ะ ไม่ได้นัดกับคุณใหม่หรอครับ นัดเรื่องอะไรคะ นึกว่าเขาจะไปรอฟังผล ผมมาพบเจ้าหญิงเรื่องอะไร คงไม่ถือเป็นเรื่องสำคัญถึงอย่างนั้นกระมังคะ ทำไมจะไม่สำคัญครับ เจ้าหญิงไม่รู้ ผมน่ะไม่ได้บอกหรอกว่าจะมาพบเจ้าหญิง เอ๊ะ คุณไม่บอกเหรอคะ ทำไมคุณไม่รู้ว่าคุณจะมาล่ะคะ นี่แหละที่ผมสงสัย ผมตัดสินใจเดินทางมาพบเจ้าหญิงเมื่อเช้านี้เอง ยังไม่ได้บอกใครด้วย ยังไงคุณไม่ถึงรู้ล่วงหน้า ต้องมีใครดูการเคลื่อนไหวของผม แล้ววิทยุบอกมาเป็นแน่ ใครคะดูการเคลื่อนไหวของคุณ ผมจะทราบได้ยังไง ยิ่งเจ้าหญิงไม่ยอมบอกอะไรผมเลยอย่างนี้ ผมงงเป็นไก่ตาแตกจริงๆ ไม่น่าเป็นไปได้เลย มีคนวิทยุหรือโทรศัพท์มาบอกคุณใหม่ได้ต้องเป็นข้าราชการ แล้วเขาจะรู้ได้ยังไงว่าคุณบูชิตจะมาหาอุสา เจ้าหญิงแห่งกัมพูชาพูดเหมือนลำพึงกับตัวเอง เขาอาจจะเดาเอาจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ได้ ผมหมดทางเข้าต้องวิ่งโล่มาหาเจ้าหญิง เขาลองเชิง เหตุการณ์ยังไงคะ ผมหาใครไม่พบนะสิครับ ต้องวิ่งมาหาเจ้าหญิงคนเดียว แล้วเป็นจริงอย่างที่คุณใหม่เดา นับว่าเขาเป็นคนเดาเก่งไม่เลวทีเดียว ว่าแต่คุณบูชิตมาหาอุสาเรื่องอะไร คุณใหม่ต้องรู้ถึงเดาถูก ผมบอกไม่ถูกเหมือนกัน ผมมาพบเจ้าหญิงทำไม รู้แต่ว่าไม่รู้ว่าจะไปพบใครที่ไหน ผมเลยพามาเที่ยวให้พ้นเขตอิทธิพลของคุณเลือดกับคุณใหม่ เจ้าหญิงยังกลัวสองคนนั่นอยู่ดี อุสากลัวสองคนนั่นเหรอคะ หญิงสาวจ้องตาเขา พร้อมกับจับไหล่เขย่า ผมว่าใช่ ไม่งั้นคงไม่ไล่ผมกลับกรุงเทพหรอก มันไม่ปลอดภัยค่ะ คุณมาเสี่ยงเรื่องอย่างนี้ทำไมคะ เรื่องเสี่ยงนะเป็นเรื่องของผมอยู่แล้ว แต่เรื่องเจ้าหญิงกลัวผมจะพบอะไรเข้านะสิครับ เป็นเรื่องใหญ่ พบอะไรคะจะเป็นเรื่องใหญ่ เจ้าหญิงขแมหน้านิ้วขิวขมวดวุ่นวาย เรื่องนี้แหละที่ผมไม่ทราบล่ะครับ คุณบูชิตพูดอย่างนี้เข้าใจอุสายังไงคะ เป็นพรรคพวกเดียวกันกับนายเลือดหรือนายไม่คนหนึ่งคนใด หรือทั้งสองคน เขาโพล่งออกไปเหมือนคนเหลืออด เจ้าหญิงอุสาเทวีเบิกตากว้าง ตะดกตกใจเหมือนถูกผีหลอก คุณบูชิตเข้าใจฉันยังไง หญิงสาวถามเสียงกระด้าง ยังไงผมไม่ทราบหรอกครับ ผมเข้าใจอย่างนั้นแน่ แต่ถ้าจะถามหาหลักฐานหรือเหตุผล ผมไม่มีจะให้หรอก ฉันไม่รับหรือปฏิเสธเรื่องที่คุณว่าฉันเป็นพรรคพวกเดียวกันกับสองคนนั่นเหมือนกัน หญิงสาวตอบสวนทันควัน คุณเลือดกับคุณไม่เป็นคนช่วยเหลือฉันทั้งสองคน เขามีบุญคุณต่อฉัน ใครจะทำไมเขาไม่ได้เป็นอันขาด ฉันต้องขัดขวาง บูชิตเกือบจะหลองอ้อออกมาเพราะความรู้สึกแจ่มแจ้ง แต่เขาไม่หลอง ดึงบุหรี่ออกมาจุดสูบเป่าควันดังพลืด ฉันบอกตามตรงก็ได้ ฉันไม่อยากให้คุณมายุ่งกับสองคนนี้ ปล่อยให้เขาจัดการเรื่องขัดแย้งกันตามลำพัง เจ้าหญิงอุสาเทวีพูดต่อ เมื่อเห็นบูชิตเงียบ จึงพูดต่อไปอีกว่า ฉันจึงขอร้องให้คุณกลับไปเสีย ถ้าจะมีคนมาทำงานนี้อีกขอให้เป็นคนอื่น ผมเข้าใจแล้ว เข้าใจว่ายังไงคะ ถ้าเป็นคนอื่นคุณเลือดของคุณต้องเอาเงินยัดปาก ปิดตาอุดหู จบเรื่อง หมายความว่าคนเลือดเป็นคนผิดในสายตาของคุณ ผมไม่ได้หาเรื่องใคร แล้วยังไม่รู้ว่าใครผิดเรื่องอะไรด้วย ช้างตายทั้งตัวนะคะเอาใบบัวปิดจะมิดหรือคุณบูชิต เขารู้สึกว่าเจ้าหญิงอุสาเทวีเก่งเกินกว่าที่คิดไว้เสียแล้ว และข่าวชาวบ้านที่นายไม่ยิงนายเลือด เพราะหึงหวงเจ้าหญิงพลัดถิ่นมีเขาความจริงทีเดียว แล้วแต่เจ้าหญิงจะว่าเถอะครับ เรากลับกันเสียทีก็ดีนะครับ เจ้าหญิงจะได้ไปให้ทันนัด นี่ก็บ่าย 3 โมงกว่าแล้ว เขาลุกขึ้นยืน ปัดหญ้าแห้งที่ติดก้นกางเกง รู้สึกผิดหวังไหมคะ หญิงสาวลุกขึ้นพลางถาม เรื่องอะไรครับ เขาฉงน เรื่องพาฉันมาเที่ยวเสียเวลาเปล่า ไม่ได้ข่าวอะไรเลยสิคะ ผมรู้สึกว่าได้กำไรนะครับ เขาหย้อนกลั้วเสียงหัวเราะ และเดินช้าๆไม่เสียเวลาแน่เพราะถ้าไม่มาก็ไม่รู้ คุณรู้อะไรคะ เจ้าหญิงคือใครนะสิครับ ฉันคือใคร หญิงสาวเน้นเสียงสูง แสดงอาการไหวตัวด้วยรอยยิ้มยิงๆและเย้ยในที เจ้าหญิงผู้เลอโฉมอาบเสน่ห์เฉิดฉายที่สุด ไม่เก่าไปหน่อยละคะคุณบูชิตเคยชมเมื่อครั้งกระโนนแล้วนี่คะ คุณเลือดบอก เจ้าหญิงยังจำได้ ไม่เคยลืมเลยค่ะ แต่ไม่คิดว่าจะได้ยินอีก คงคิดว่าผมลืม ก็น่าจะลืมนี่คะ คำเพนน่าจะได้รับคำชมนี้มากกว่า คุณไม่คงไม่ยอมให้ผมชมหรอก คะ หญิงสาวเอียงหน้า บูชิตคิดว่าได้พบแววฉงนในดวงตาดำขลับคู่นั้น คุณไม่เขาไม่ยอมให้ผมพบคำเพนแล้วรู้ไหม เขาพาไปพักที่ไหนก็ไม่ยอมบอกผม อ๋อฉันทราบ เจ้าหญิงทราบเหรอครับ คุณไม่เขาบอกฉันเอง คำเพนมีที่พักที่ดีที่สุด ไม่ต้องไปอยู่สารวัตรเหมือนคนอื่น บูชิดงง ถึงก็เปิดประตูรถขัง ไม่เชื่อเหรอคะ เจ้าหญิงถาม เปล่าครับ ขอเชิญขึ้นรถ อุสาเทวียิ้มกับเขาตาเป็นประกาย เหมือนจะรู้สึกสะใจอะไรสักอย่าง บูชิดไม่สนใจ เดินอ้อมไปเปิดประตูขึ้นไปนั่งอย่างปกติ ติดเครื่อง และเคลื่อนรถลงจากเขากระโดง วนเวียนไปตามทางเวียนอย่างนุ่มนวล เขาไม่ได้สังเกตตรงทางขึ้นเขา ว่ามีรถคันหนึ่งแอบซุ่มอยู่ กระทั่งจะออกสู่ถนนใหญ่ เขาจึงเหลือบเห็นเก๋งคันหนึ่งปรากฏขึ้นทางกระจกมองหลัง บูชิต ขับด้วยความเร็วสม่ำเสมอ เมื่อออกสู่ถนนใหญ่แล้ว และเจ้าเก๋งคันนั้นพยายามรักษาความเร็วอยู่ในระดับเดิม เราจะพักเที่ยวอ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มากกันไหมครับ เขาถามทำลายความเงียบขึ้น จะไม่ทันเวลานัดกระมังคะ ผมรู้สึกว่าพ่อขาที่เจ้าหญิงนัดหมายจะตามมาพบเสียเองแล้ว ไหนคะ เจ้าหญิงถามอย่างหน้าตาตื่น ขับรถตามผมมายังไงล่ะเขาคงทำงานไม่สะดวกจึงปล่อยให้ผมขับรถผ่านมา คุณพูดอะไรฉันไม่เข้าใจ เดี๋ยวก็รู้หรอกครับเจ้าหญิง สงสัยว่ามันจะผิดแผนอะไรสักอย่างเสียแล้วล่ะ คุณบูชิตพูดอะไรฉันไม่เข้าใจเลยจริงๆ เจ้าหญิงไม่มองรถข้างหลังเหรอครับ มองค่ะแต่ไม่รู้รถใคร เกี่ยวอะไรกับที่คุณพูด ผิดแผนหมายความว่ายังไง ผมยังไม่รู้เหมือนกัน สงสัยมันกลัวพลาดถูกคุณเข้าหรือยังไงถึงไม่ลงมือเก็บผม เก็บคุณเรื่องอะไร อาจจะเป็นนายเลือดนายไม่ หรือไม่ก็ร้อยเอกาสี ฉันมืดแปดด้านเลยจริงๆ จะต้องให้ผมแจงสีเบี้ยด้วยเหรอครับ เจ้ารถคันนี้เป็นรถของมือปืนตามเก็บผม รถมือปืนตามเก็บคุณ หญิงสาวหลองอย่างตกใจ เจ้าหญิงเลิกเล่นละครเสียเถอะครับ มันไม่ง่ายนักหรอกที่จะเก็บคนอย่างผมนะ่ะ โป้งเดียวจอดก็แล้วไป ถ้าไม่จอดคราวนี้น่าดูแน่ ผมยอมคนไม่ได้นานหรอก ถ้าเหลือทนเป็นเอาเหมือนกัน อ๋อ นี่เข้าใจว่าฉันวางแผนฆ่าคุณอย่างนั้นสิขา ผมยังไม่รู้ใครเป็นใคร ผมจะพูดอย่างนั้นได้หรือครับ ผมบอกแล้วอาจจะเป็นนายเลือดนายไม่หรือร้อยเอกกาสี เป็นไปไม่ได้หรอก สามคนนั่นไม่ทำอะไรบ้าๆอย่างนั้นแน่ หญิงสาวขาน มันอาจจะมาพบผมเข้าโดยบังเอิญ แล้วไม่แน่ใจว่าเป็นผม เพิ่งจะมาแน่ใจเอาตอนนี้ก็ได้ บังเอิญมีเจ้าหญิงอยู่ด้วยมันถึงไม่กล้ายิง กลัวผมตายรถจะพลิกคว่ำ นอกเสียจากมันจะบังคับให้ผมหยุดรถนั่นแหละมันคงจะยิง คุณพูดน่ากลัวเหลือเกิน เป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ เขาไม่ตอบ เร่งความเร็วขึ้นอีก สปอร์ตคันงามพุ่งเหมือนจรวด ไม่ถึงอึดใจ รถคันนั้นก็หายไปจากจอกระจก รถผ่านห้วยจระเข้มากไปเหมือนบิน ผ่านกลางทะเลสาบอันกว้างใหญ่ ไม่นาน รถคันนั้นก็ปรากฏขึ้นทางกระจกมองหลังอีก ผมบอกแล้วไม่เชื่อเห็นไหมมันไล่กวดมาทีเดียว เขาบอกหญิงสาว อุสาเทวีหันมองหลัง มองแล้วมองอีกเหมือนไม่แน่ใจ เป็นนาน จึงร้องบอก ไม่ใช่รถของคุณเลือดหรือของคุณใหม่แน่ กาสีก็ไม่มีรถชนิดนี้ใช้ ใครจะโง่เอารถประจำตัวออกมาใช้งานพันหนีล่ะครับเจ้าหญิง เชื่อผมสิ ถ้ามันผิดไปจากที่ผมเดา มันไม่กวดจีมาอย่างนี้หรอก เขาจะทำอย่างนั้นเพื่ออะไรล่ะคะ เจ้าหญิงลืมคำพูดของตัวเองเสียแล้ว ไล่ให้ผมกลับกรุงเทพยกๆแล้วเดี๋ยวนี้แสดงว่าไม่รู้เรื่องนะ ผมจะขำตายเสียก่อน เลิกแสดงเสียเถอะครับ หญิงสาวมองหน้าเขาอึดใจหนึ่งเต็มๆ จึงนั่งเชิดหน้าคอแข็ง มองแน่วไปข้างหน้า ตาไม่กระพริบ ทั้งสองคนไม่ได้พูดอะไรกันอีก จนกระทั่งรถวิ่งออกมาถึงประโคนชัย วิ่งเลยไปหน่อย บูชิดเสือกรถพรวดเข้าจอดข้างทาง เหลียวผลักประตูดีดตัวออกนอกรถ โฉบเข้าหาที่กำบัง เก๋งคันนั้นโผล่มาด้วยความเร็ว เสียงหลอเสียดกับถนนดังสนั่น ฉับพลันนั่นเองปากบอกปืนด้านซ้ายดำมาเมื่อม ก็พ่นกระสุนละรัว ลูกตะกัวทะลวงมูลดินกำบังล่างของบูชิด ซึ่งทิ้งตัวลงหลบกระจุย บูชิดเหนี่ยวกระสุนโต้ต่อไปจนหมดลังเพลิง พอบรรจุกระสุนใหม่เรียบร้อยเดี๋ยวลุกขึ้นยืน เจ้ารถมฤตยูคันนั้นวิ่งห่าง เห็นถ่ายลิบๆเสียแล้ว เขาเดินกลับมาที่รถ ก้าวขึ้นไปนั่งเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น บูชิดตบเกียร์โครม รถพุ่งปลาดลาวกับลูกธนู หญิงสาวมองดูการกระทำของเขาด้วยกิริยาหวาดกลัว แต่เขาทำเหมือนไม่มีเธออยู่ในรถคันนั้นด้วยเลย เธออดรนทนไม่ได้จึงถามขึ้น คุณจะตามมันไปเหรอขาบูชิด ไม่ตามอกผมระเบิดตายเท่านั้น อัดมาหลายวันแล้ว พวกมันมีปืนยิงเร็วนะคะ ไม่เป็นไรนี่ครับ คุณไม่กลัวมันหรือ กลัวครับ แล้วคุณตามมันไปทำไม อยากดูมันจะฆ่าผมอีท่าไหน คุณบูชิดอย่าทำอย่างนั้นค่ะ ปล่อยให้มันหนีไปเถอะ สปอร์ตสีไพล พุ่งเลี้ยวไปบนผิวถนนอันราบเรียบ ตะวันบ่ายสาดเข้าเต็มคัน ถนนโล่งลิ่วปราศจากรถ จึงมองเห็นรถที่เคลื่อนไหวได้ถนัด และในระยะไกล สองฟากทางเป็นป่าโปร่ง ควันจากเตาถ่านลอยกลบตลบ กลิ่นไฟไหม้ลอยละเหยเข้ามาในรถ แต่คนทั้งสองไม่ได้สนใจกับสองฟากทาง สายตาจับอยู่ที่รถคันหน้า ซึ่งมองเห็นถ่ายอยู่ลิบๆสะท้อนแสงอาทิตย์วาววับ เข็มบอกความเร็วของรถเกือบจะหมุนรอบ ลมปะทะตัวรถดังอู้ โธ่คุณบูชิตอย่าตามมันเลย ขอให้เชื่ออุสาเถอะค่ะ หญิงสาววิงวอนเสียงสั่นรัว มือที่วางบนตักประสานกันแน่น ถ้าผมเชื่อเจ้าหญิงผมจะถูกมันเล่นงานอยู่เรื่อย นี่เป็นหนที่3แล้ว ผมอยากรู้มันเป็นใคร คุณจะไม่มีวันรู้ คุณจะถูกมันยิงสวนมาก่อน รถคุณจะระเบิดพินาศ คุณต้องเชื่ออุสาค่ะ เชื่ออุสาแล้วคุณจะรอดตาย งั้นบอกผมได้ไหมพวกมันเป็นคนของใคร ของไอ้เลือดหรือของไอ้ไหม คนของไหมฝาค่ะ ฮะ คนของไหมฝาหรือ เขาหลองเสียงหลง ค่ะ คนของไหมฝา แล้วคุณจะบอกใครว่าอุสาบอก รู้ถึงหูไหมฝาอุสาตายแน่ ผมกับไหมฝาไม่มีอะไรกัน ไหมฝาจะเล่นงานผมเรื่องอะไร เรื่องนี้ไม่มีใครรู้ แต่ใครมาทำเก่งแถวนี้จะต้องตาย คุณเลือดกับคุณไม่ยังกลัว แล้วตอนนี้ไหมฝาอยู่ที่ไหน ไม่มีใครทราบเลยค่ะ อาจจะอยู่โคราชหรืออุบล ไม่ก็นครพนมหรืออุดรธานีแห่งใดแห่งหนึ่ง แหมผมงงไปหมดแล้ว ต้องตามไอ้รถคันนี้ให้ทัน จะได้รู้เรื่องกันเสียที รถซึ่งชะลอความเร็วลงชั่วขณะ เพิ่มความเร็วขึ้นอีก และเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนเข็มบอกความเร็วชี้ไปอยู่ที่เลขสุดท้าย รถคันหน้าลดความเร็วลงอย่างกระทันหัน และเหลียวขวางถนน ขณะที่รถบรรทุกคันหนึ่งวิ่งสวนทางมา และจอดคู่กับรถเก๋งคันนั้น มันปิดถนนเห็นอยู่ชัดๆบูชิดถอนคันเร่ง แต่ไม่กล้าแตะเบรก กระทั่งรถตรงลี่จะซัดเข้ากลางคัน จึงตัดสินใจเบรก รถของเขาหมุนขวาง และพลิกลงข้างทางไปหลายทอด จบตอนที่ 9 แล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ